สวัสดีครับ วันนี้กำลังจะเดินทางไปน้ำตกห้วยจันทร์หลังวัดนะครับ
หรือว่ามีน้ำเยอะน้อยขนาดไหน
ว่ามีน้ำเยอะขนาดไหน ช่วงโควิดด้วยครับ นี่ครับ อันนี้ แมทลุงเอกนะครับเนี่ย ห้อยเชือกมาเรียบร้อย
เน็ต 5G ใช่ไหมแบบนี้
ฝนก็ตกน้ำครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ ฝนตกมากเขียวขจีเขียวชอุ่มดีไหม
ให้มันตกหน่อย พอได้ใส่ปุ๋ยมันได้ใส่ปุ๋ยยาง
เขาถามว่าน้ำตกห้วยจันทร์หลังวัดอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ตรงไปเรื่อยๆครับเจอแยกโรงเรียนบ้านห้วยจันทร์นะครับพี่น้องเนี่ยมาสังเกตตรงนี้เลยครับเนี่ย แยกบ้านห้วยจันทร์ครับ นี่แหละคนจะสงสัยตรงนี้แหละน้ำตกหลังวัดอยู่ตรงไหนเนี่ยมาถึงแยกโรงเรียนบ้านห้วยจันทร์แล้วเนี่ย ตรงไปเลยครับตรงไปเลย นั่นป้ายโรงเรียนนะโรงเรียนบ้านห้วยจันทร์ครับป้ายโรงเรียนนะ นี่ป้ายโรงเรียนกับตรงไปกับขอบเนี่ยครับ สายขวาขางอนามัยนี่ตรงไปเลยนี่ แนมสายขวาไปแล้วปั๊บ ทางคอนกรีต
ยัง
หน้าระบบครูบอก
ยัง
นี่น้ำตกหลังวัดนี่กับขอบในวัดครับเนี่ยวัด โอ้ยอ้วนขึ้นแห้งมือนะคอเป็นชันๆอยู่ บรรยากาศร่มรื่นดีเนาะ กว้างอีหลีเว้ยโรงเรียนบ้านห้วยจันทร์นี่ มาแล้วมาแล้วนี่เลี้ยวขวาด้วยครับพี่น้องป่า โอ้ครับถ้าคนไม่รู้จักก็มาไม่ถูกจริงๆนะน้ำตกหลังวัดเนี่ย
อืมใช่แล้ว ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่คนในอำเภอ แล้วก็อำเภอข้างเคียง
นะดูคลิปนี้เนี่ยมาถูกเลยได้ไง น้ำไหลแล้วนะแต่ว่ามันสิคุ้นๆนะจังหน่อย
อืมน้ำไหล
อ่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับมาถึงแล้วครับ
เดี๋ยว
ติดตามชมคลิป2ครับ